ไปติดตามเรื่องราวของนายน้อยหรือว่านิกกี้ณฉัตรกันหน่อยครับคุณผู้ชมโอ้โหต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยความรักเนี่ยก็ถูกจับตาอย่างมากมายเหมือนกันหลายคนด้วยสำหรับนิกกี้นั่นเองนะฮะแต่ล่าสุดเนี่ยพักเรื่องความรักไว้ก่อนเนี่ยมาดูกระเป๋าที่แพงที่สุดที่นิกกี้บอกว่าซื้อมานะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีการ inbox ด้วยนะฮะซึ่งเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยนะคุณผู้ชมก็เป็นกระเป๋าหลุยส์วิตตองใบใหญ่เลยเนี่ยซื้อจากพี่เบียร์ใบหยกนั่นเองครับคุณผู้ชมและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะฮะใดๆคือสีของกระเป๋าเนี่ยครับคุณผู้ชมสีเขียวเหนียวซับนะฮะแฟนๆเนี่ยโอ้โหเข้ามาแซวกันยกใหญ่เลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีเขียวเข้ากับธีมเนสกาแฟหรือเปล่าเนี่ยฮะและบางคนเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าจัดไปนายน้อยบอกลูกพี่เบียร์ไปเนี่ยว่าใช้ก่อนผ่อนที่หลังนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าในคลิปเนี่ยนิกกี้เองก็บอกว่าเนี่ยมา inbox เนี่ยยังไม่โอนเงินให้เขาเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็บอกว่าสวยนะไม่ค่อยเห็นมีคนใช้นิกกี้ใช้เนี่ยเหมาะมากๆนะครับคุณผู้ชมแล้วพี่เบียร์ใบหยกเองเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันบอกว่าสุดจัดเนี่ยฮะก่อนที่นิกกี้เนี่ยจะตอบกลับไปเป็นอีโมจิรูปแลบลิ้นนั่นเองครับคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยไปดูกันหน่อยว่าความเก๋ความเท่ของกระเป๋าหลุยส์วิตตองสีเขียวใบนี้ของนิกกี้ที่ตัดสินใจซื้อมาเนี่ยแพงที่สุดด้วยเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
นี่นะครับจะมารีวิวนะครับกระเป๋าที่แพงที่สุดในชีวิตนะครับเท่าที่เคยซื้อมานะครับจริงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ซื้อกระเป๋าแพงๆหรอกแต่ว่าเป็นคนที่ชอบซื้อสมบัตินะครับ
ครับ
ต่อจากลูกพี่
อืม
ลูกพี่เบียร์ประโยคนะครับเขาเคยรีวิวลง TikTok ไปแล้วนะครับนี่จะเป็นครั้งแรกเลยที่เราจะเปิดกระเป๋าเพิ่งส่งมาเมื่อกี้พี่เหมียวส่งมาให้นะครับ กล่องใหญ่มากเฮ้ย หนัก
ใหญ่ใหญ่มากพี่
ในล่า
จริง
มา มาแล้วนะครับ กระเป๋าก็ซื้อจากพี่เบียร์ประโยคนะครับเสื้อก็ยืมของหมอสมเกียรตินะครับชีวิตกู <laughs> มาปึ๊บ โหดู อืม เฮ้ยหนังนุ่มมาก ปกติกระเป๋าลุยหนังไม่นุ่มขนาดนี้นะ นี่แบบนุ่มจัดเลยอะ นี่ สีเขียวเห็นไหมหลุยชื่นไม่ใช่หลุยวิกตอง สีเขียว ปึ๊บ โอ้ย นุ่มนุ่มจัดอืมขอแม่สักทีนึงดิ อืม ตังยังไม่ได้โอนให้ลูกพี่เลยอ่ะ
หรอ
ก็บอกลูกพี่บัญชีมาส่งช้า
ครับ
รีวิวเสร็จแล้วไม่โอนเลยนะลูกพี่ โหดูข้างใน อืมติดยังไงวะเนี่ย อุ้ย เฮ้ยเข้ากูอยู่นะ
เท่เท่เลยพี่
เข้ากูอยู่นะไอ้เคิล เข้ากูอยู่นะ ของจริงสวยกว่าไอ้รูปมันเนี่ย สวยเลยอะ
ใช่ครับ
หืม นี่ รักป่ะ
เท่เลย
เหรอ
ขอสะพายใช่พี่
เฮ้ย น่ารักป่ะ เฮ้ย
เท่เท่
แล้วก็มีใบเล็กๆด้วย โหดู ใบเล็กๆติดตรงไหนวะ ตรงไหนฮะไอ้เคิลนี่เหรอ
ไม่ไม่ใช่
ตรงนี้ป่ะนี่เล็กๆอ่า นะครับ ก็เทรนใช่ไหมไอ้ Quiet Luxury กูตะโกน
ครับ <laughs>
กูตะโกนไอ้สัตว์ เหมือนคนบ้าป่ะ
เขียวเหนียวซับ
ฮะ
นี่
นี่เหมือนคนบ้าไปใหญ่แล้วกู <laughs> เสื้อนะครับ ยืมหมอสมเกียรติมาออกผลกระแสนะครับ กระเป๋าซื้อต่อลูกพี่เบียร์ประโยคนะครับปากก็ยังไม่ได้โอนด้วยรีวิวแล้วนะครับ อ่ะใครอยากซื้อต่อทักมา